ค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้สั่งไอติมมาทานด้วยกันนะคะ เราลองมาสัมภาษณ์กับยุ้ยดูนะคะ
ถึงเวลาของสาวน้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะเป็นสาวน้อยกันนะคะ
จ้า
อ่ะ อาหยงคะ
สาวเหลือน้อยค่ะ
ลอง
ฮะ
เออเป็นกระเทยใช่อ่ะค่ะ
ฮะ อ่ะค่ะ
วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ยุ้ยกันต่อนะคะหยงสัมภาษณ์เลยค่ะ
ค่ะ คือว่าได้ยินว่าก่อนหน้านี้นะคะ แบบว่าน้องยุ้ยเนี่ยแบบว่าเปิดเมนูเปิดเมนูเปิดเมนูเปิดไปเปิดมานะคะหน้าระหว่างหน้า79 บาทกับ 89นะคะมันห่างกัน10 บาทก็โอ้โหเลือกเป็นชั่วโมงเลยเกือบชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ ปรากฏว่านะคะน้องยุ้ยสรุปสุดท้ายนะคะสั่งสกู๊ปเดียวค่ะ เพิ่มอะไรนะเพิ่มอะไรนะ
เพิ่มวิปครีม
เพิ่มวิปครีม
เพิ่มวิปครีมค่ะสรุปรวมกันก็คือแบบว่าเป็นเสร็จแล้ว
ตอนนี้
ชี้นี้ชี้นี้
40 บาทนะคะสุดท้ายมันก็แบบว่าแบบถูกๆอะนะคะ แบบโลโซโลโซแล้วเราสั่งเป็นช็อกโกแลตนะคะ
48 บาท
ปรากฏว่า
หมดนะคะ
ช็อกโกแลตเขาบอกเขาเดินมาบอกว่าหมดค่ะ
อันนี้ก็เลยเอายุ้ยก็เลยบอกเอาสตรอเบอรี่มานะคะ
ช็อกโกแลตหมด เอาสตรอเบอรี่แทนก็ได้ค่ะ
สตรอเบอรี่แทนนะคะ คือความจริงแล้วเนี่ยที่มันหมดเนี่ยเพราะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะของสาวแว่นนะคะ
ของสาว
ขอแว่นเบอร์2นะคะ
เพราะว่า
นั่นสิ
เขาเล็งเห็นแล้วว่าแบบว่าโอ้หน้าตาดีกว่าดูมีภูมิฐานและสั่งแพงกว่านะคะ สุดท้ายนะคะเขาเลยไม่กินช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะคะ
และสตรอเบอรี่
ส่วนอันนี้ก็ต้องจำใจกินสตรอเบอรี่ไปนะคะสตรอเบอรี่นะคะ
ขอโทษนะคะเรากินอูลองต่อก็ได้ค่ะ ชาอูลอง
อูลองที่เติมน้ำมาเรียบร้อย
นี่นะคะ เขาบอกว่า
โอ้ยลองรอบสองนะคะ
เขาจะไม่กินน้ำเย็นค่ะ เพราะแบบว่าต้องรักษาเสียงนะคะ สรุปสุดท้ายนะคะ กินไอติม
โอเคค่ะ ต่อไปเราจะลองสัมภาษณ์ฝั่งนี้ดูบ้างนะคะ อยากรู้ไหมเมื่อกี้เสียงใครเรามาดูกัน
กระเทยค่ะ
ก็แบบว่านะคะที่จริงเสียง โอ้ยอย่าหันทางอื่นสิเอ้ย ไม่ก็แบบว่าเมื่อกี้นะคะ มันเป็นเสียงเราเองค่ะ นี่คือเสียงที่แท้จริงของเรานะช่วยสนใจหน้าคนพูดหน่อยได้ไหมคะ ไม่ใช่สนใจแต่ไอติม นะคะเราจะมาพูดอะไรกันดีคะหยงหยง
ก็ถามว่า
จะบอกว่านะคะไอติมของเราอะโมเอมากค่ะเห็นไหมคะแบบโอ้โหเราคาวาอี้เดสเนอีเลว
เอาค่ะ
ทุเล่เอามานี่เอามาปักใหม่
เรากินไปแล้ว
มันคาวาอี้เดสเนเดี๋ยวก่อนนะคะมันคาวาอี้เดสเนเหมาะกับเรามากเลยค่ะเห็นไหมคะ
แล้วขอเทียบกับอันข้างๆหน่อยนะคะ อะไรเนี่ย
ก็แบบว่านะคะ
เนี่ยค่ะ เป็นไอติมชาเขียวสำหรับคนแก่ค่ะแล้วใส่ถั่วแดงอีกนะคะ
ก็แบบคนมันชอบชาเขียวว่ะ
เก๋นะคะ
คนมันชอบชาเขียวว่ะ
แกแสดงถึงรสนิยมมาค่ะ ดูรสนิยมของเราก่อนนะคะคาวาอี้เดสเน่นะคะ แมวด้วยนะคะ ห้ามแตะลงไปเมื่อกี้เองกินครีมลงไปแล้ว
แบตจะหมดอะแบตจะหมดแบตจะหมดเอา